ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ต่อตอมรถไถนะครับ ฮาพี่น้องเลิกงามยามดีครับมัน สร้างเพิ่นมาเปลี่ยนเทอร์โบให้นะครับ โอ้นัดเพิ่นไว้แต่ดนแล้วครับเพิ่นงานหลายนะครับก็เข้าใจเพิ่นอยู่นะครับพี่น้อง ไอ้โบลูกใหม่นี่เป็นโบของอิหยังนี่ครับ
กาเลตครับ
โอ้โบกาเลย
เกียร์หกสิบ
ครับ
ครับ ใหญ่กว่าใหญ่ใหญ่กว่าคันที่แล้วครับใหญ่กว่าแปดห้าครับผม
โอ้ง่ายกว่าแปดหา
แม่นครับ
เสียงเสียงนี่หวานอยู่บ่อ้าย
เสียงนี่ก็โอเคอยู่ครับ
เสียงโอเคอะรอชมเบิ่งพี่น้องว่าสิแรงกว่าเก่าบ่ครับเปลี่ยนโบแล้ว เป็นจั่งใด เดี๋ยวเพิ่นเปลี่ยนแล้วก็สิเอาไปลองให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ ว่าสิดีกว่าเก่าหรือสิแย่กว่าเก่า ครับ
<laughs> ย้านแต่แย่กว่าเก่านี่ล่ะ
โอ้ยเจ๊ ครับผม ต่อกันเลยนะครับพี่น้อง มาเบิ่งความคืบหน้านะครับ เป็นข้อใหม่ครับเป็นข้อเลสครับ ถ้าเพิ่นเฮ็ด ท่อไอดีให้ครับ ลูกเก่าอยู่ครับ สิประมาณนี้ครับ ถ้าชมตอนเสร็จนะครับ เป็นช่างป้อมคือเก่านะครับรับจบให้คือเก่าครับ เชื่อใจในตัวเพิ่นพี่น้องผู้อื่นคือสิบ่เอาดอกครับ <laughs> เดี๋ยวรอชมงานตอนเสร็จครับ รอฟังเสียงไปเลยนะครับ ว่าสิออกมาแบบใดครับ เสียงสิหวานคือคันเก่าบ่ โอ้ลูกเก่าอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นท่อ ไอดีนะครับ รอชมพี่น้อง ครับ รอติดตามเบิ่งครับ โบกาเลตนะครับพี่น้องบ่รู้ว่า สิ สู้คันแปดห้าได้บ่ครับ เอาพี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายให้ชมไปเรื่อยๆครับตอนแล้วครับตอนลองฟังเสียงนะครับ ครับผม เริ่มเป็นรูปเป็นร่างกันแล้วครับพี่น้อง อ่ะมารอฟังเสียงกันมั้งครับ สิดังมาสิดังแนวใดนะครับพี่น้อง สมการรอคอยอยู่ครับ <laughs> สร้างก็คือสิบ่เป็นไผนะครับก็ช่างป้อมเทอร์โบคือเก่าครับ ดนบันไดก็ท่าพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นครับ <laughs> นี่พี่น้อง ท่อไอดี โคตรเท่ครับ <laughs> เอามาฟังเสียงไปนำกันครับ
ของอย่างนี้ ของงามหลายแต่เดี๋ยวนี้
เป็นไงครับ สุดจัดครับสุดจัด มาลุ้นกันครับว่าเสียงสิออกมาแนวใดครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง เปลี่ยนโบครับ ปลดเกษียณแล้วครับ โบลูกเก่า นี่ก็เป็นเลสนะครับข้อเลส ห้อยเชือกมาครับมาฟังเสียงกันครับ เสียงสิ สิออกมาเป็นแบบใดครับ โอ้ โอ้ โอ้สุดจัดครับสุดจัดพี่น้อง โอ้ โอ้สุดจัดครับพี่น้องถูกใจแล้วครับ โอ้ โอ้ โอ้ครับถูกใจแล้วอ้าย <laughs> โอ้เสียงหอนได้ใจครับดุดันอีหลีครับ สมกับถ่าสองสามเดือนครับพี่น้อง บ่ผิดหวังครับช่างป้อมเทอร์โบครับ การันตีความแรงพร้อมครับ เก่งๆครับยอมรับเพิ่นครับ เดี๋ยวให้เพิ่นประกอบเสร็จเรียบร้อยเดินกองน่าจะติดกองเปียกเพิ่มนะครับ ราคาก็คุยกันกับเพิ่นได้นะครับผู้ใดสนใจ ติดต่อสอบถามมาได้พี่น้อง โอ้ถูกใจแล้วครับ สุดจัดครับสุดจัด ถูกใจไม่มีไม่มีคำว่าแพงครับ อ่ะเพิ่นแล้วจังไดเดี๋ยวสิพาไปลองเบิ่งนะครับตอนลอง โอ้ว่าสิแห้งกว่าเก่าหลายบ่ครับ ตอนนี้ใส่หางยกล่องอยู่เนาะพี่น้อง ใส่หางยกล่องอยู่ครับ โอ้แต่ทอยดีก็กินขาดแล้วพี่น้อง ออกแบบได้ดีครับ ยอมรับเพิ่นอยู่ครับเก่งครับ ผมเพิ่นไปเฮ็ดทั่วประเทศอยู่ครับ เดี๋ยวสิได้เปลี่ยนใส่ หางสามนะครับเพราะว่าตัวนี้น้ำหนักมันบ่ได้ครับ มันดุดไปกะ ฟรีถิ่มซื่อๆนะครับ โอ้สุดจัดสุดจัดครับ ส่วนฝากระโปรงของเราก็ถิ่มอยู่พี่ครับ ฮะเดี๋ยวตอนแล้วตอนไหนเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับ ว่าสิออกมาแบบใดครับ โอ้พอใจหลายครับพี่น้องเอ้ย ผมต้องการแบบนี้มาโดนแล้วครับ ลูกก่อนก็บ่ได้ปานนี้เนาะครับ ลูกนี่โอ้ เกินคำบรรยายครับ แน่นอนของเพิ่นอยู่ครับพี่น้อง ท่อน้ำมันท่อหยังเพิ่นก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ของเก่านี่บ่ได้รื้อนะครับ โอ้ถูกใจแล้วอ้าย <laughs> เสียงดุดันอีหลีครับ <laughs> ประมาณนี้เนาะครับ โอ้ สุดจัดสุดจัดครับ โอ้ถูกใจไม่มีคำว่าแพงครับ ถูกใจได้ <laughs> โอ้ยพอใจแล้วครับ ครับผมเอาเดี๋ยวถ้าไปชมตอนลองนะครับพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดครับ เอาคลิปนี้ก็ จบไปเพียงส่ำนี้แล้วก่อนนะครับคลิปลองเดี๋ยวสิถ่ายพี่น้องให้ชมอีกนะครับพี่น้อง ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ